สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner เมียฝรั่งผัวตายกลับมาอยู่เมืองไทยนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ <coughs> มาช่วยกันปลูก นี่ค่ะชะอม พันธุ์ชะอมนะคะ ซื้อมานี่ <coughs> ขอโทษนะคะ มัดนี้30 บาทค่ะ พร้อมปลูกนะคะ ก็จะมาให้เพื่อนๆช่วยปลูกนะคะ ก็เริ่มงานนะคะ เป็นลูกชาวนา ลูกชาวสวนนะคะทำได้ทุกอย่าง ก็เริ่มต้นด้วยการปลูกชะอมทำไมถึงปลูกชะอมนะคะ ก็คือเป็นคนชอบกินชะอมนะคะ ชะอมต้ม ชะอมใส่แกงหน่อไม้ ชะอมไข่ทอดเนาะทีนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบ้านเราอยู่ใกล้กับโรงข้าวนะคะโรงรับซื้อข้าวโรงสีว่างั้นเถอะ ทีนี้ละอองจากฝุ่นข้าวมันก็ปลิวมาบ้านเรา ก็เลยกะว่าจะหาทางป้องกันโดยการทำรั้วที่มันมีชีวิตนะคะ มันจะได้ช่วยจับฝุ่นละอองได้นะคะ มาเลยค่ะ มาช่วยกัน เพื่อนๆก่อนที่จะปลูกเราก็เอาพลาสติกนี้หุ้มนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อนๆเขาก็มัดมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ตุ้มนี้ออกนะคะ มันจะแกะออกได้นะคะ ก็ระวังอย่าให้รากมันกระทบกระเทือนมากนะคะ อุ้ยแมลงนี่ค่ะเราก็ดึงตุ้มมันออกก็จะเห็นรากมันนะคะนี่ เพื่อนๆเห็นนะคะ ทีนี้เรามาปลูกกันเลยนะคะ เพื่อนๆปลูกให้เพื่อนดูแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ปลูกลงไปธรรมดานี่แหละค่ะ ก็ยังไม่ได้ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะคะรอให้มันติดก่อนรอให้มัน รากเดินอะไรดีเรียบร้อยก่อน นี่รดน้ำแล้วนะคะเนี่ย เพื่อนๆชมนะคะ ผลงาน เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตให้ดูนะคะ ประมาณสักอีก2 อาทิตย์เราจะอัปเดตให้เพื่อนๆชมว่าจะติดหรือไม่ติดนะคะ ปลูกผักชะอม ก็จะเริ่มปลูก ผักไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่า ปลูกแล้วงอกไหม ยังเมียฝรั่งจะทำสำเร็จไหมนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย